สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันที่ Star ยู เค Podcast นะคะ พูดคุยข่าวต่างประเทศกันนะคะ วันนี้ก็บริษัท ไฟเซอร์ นะคะ หรือว่าบริษัทที่ผลิตวัคซีน ไฟเซอร์ นะคะ ก็ได้ออกมาประกาศนะคะ ในวันศุกร์นะคะ ว่าผลการทดลองทางคลินิกนะคะ เขาบอกว่ายาต้านเป็นยาเม็ดต้านโควิด สิบเก้า ที่เขากำลังพัฒนาขึ้นมาใหม่นั้นสามารถที่จะลดความเสี่ยงอาการป่วยรุนแรงนะคะ จากการติดเชื้อโคโรนาไวรัสจนต้องเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลได้ถึงนะคะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังเตรียมยื่นแผนเรื่องอนุมัตินะคะ การใช้ยาดังกล่าวในกรณีฉุกเฉินนะคะ ต่อการ ต่อหน่วยงานนะคะ คน อ่า หน่วยงานที่ดูแลนะคะ ของทางสหรัฐอเมริกาเอง และภายในวัน ภายในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะได้มีในคำแถลงที่ได้รับการเปิดเผยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านในวันศุกร์นะคะ เวลาที่ ตามเวลาของสหรัฐนะคะ บริษัทไฟเซอร์นะคะ ก็ระบุว่าผลการทดสอบเนี้ยมีประสิทธิภาพของยานะคะ ยาที่ชื่อว่า แพคโลวิส นะคะ อันเนี้ย แพคโลวิส ที่ผลิต ที่บริษัทผลิตนั้นนะคะ มาจากการทดลองของคลินิกนะคะ แบบสุ่มและแบบ double blind นะคะ ซึ่งก็คือการที่ผู้เข้าร่วมการวิจัยหรือว่าผู้ที่ทดลองไม่ทราบว่าใครได้รับการรักษาเป็นพิเศษ คือเป็นการที่สุ่มนั่นเองนะคะ หรือว่า double blind นะคะ ในกลุ่มคนไข้โควิดนะคะ ที่ไม่ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่มีความเสี่ยงที่มีอาการป่วยหนักขึ้นจนถึงขั้นรุนแรงนั่นเองนะคะ ทีนี้บริษัทไฟเซอร์นะคะ ก็ได้ออกมา อ่า บอกว่าเอ่อเนี่ยประกาศละว่าผลการทดลองทางคลินิกนะคะ ชี้ว่ายาต้านที่เป็นยาเม็ดนะคะ มีผลในการที่จะ อ่าลดนะคะ ลดความเสี่ยงอาการที่ป่วยรุนแรงนะคะ แล้วทางไฟเซอร์ก็ยังได้กล่าวอีกนะคะ ว่าบริษัทยังได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการอิสระที่ทำหน้าที่รวบรวมนะคะ รวบรวมการตรวจสอบข้อมูลให้พักการทดลองยาในเฟสที่สามไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าผลการทดสอบล่าสุดนี้ที่ออกมาแสดงประสิทธิผลของตัวยาที่สูงมากอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บริษัทยาสัญชาติอเมริกันนะคะ ที่ชื่อว่าไฟเซอร์เนี่ยมีแผนจะนำเสนอข้อมูลที่ได้รับการทดลองนะคะ ทั้งหมดเพื่อที่จะยื่นขออนุมัติการใช้ยานี้เป็นการฉุกเฉินนะคะ ต่อสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐนะคะ เอฟ เอ เอฟ ดี เอ นะคะ ก็เขาบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ในเวลานี้นะคะ บริษัทไฟเซอร์ เป็นบริษัทแห่งที่สองนะคะ ที่สามารถที่ผลิตยาเม็ดเพื่อรักษาผู้ป่วยที่เป็นโควิดได้นะคะ หลังจากที่ Merck นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจ สัญชาติอเมริกันเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนเป็นบริษัทที่เปิดตัวยาเม็ดต้านโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พร้อมกับผลทดลองทางคลินิกว่าระบุว่ามีประสิทธิภาพ ลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็ลดอาการเสียลดการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยนะคะ ที่เพิ่งติดเชื้อได้ด้วยนะคะ ก่อนหน้าก่อนจะยื่นเรื่องขออนุมัตินะคะ ใช้จะขอใช้ในกรณีฉุกเฉินกันก่อนนะคะ ต่อ กระทรวงหรือว่าต่อสำนักงานอาหารและยานะคะ เอฟ ดี เอ นะคะ ซึ่งก็มีข้อกำหนดประกาศให้พิจารณาออกมาในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับข่าวดีกันภายในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในสหรัฐเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เราที่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ประเทศอื่นๆนะคะ ทั่วโลกก็สามารถที่จะมีสิทธิ์รับยาชนิดนี้เช่นเดียวกันนะคะปัจจุบันยาที่ใช้รักษาโควิดในสหรัฐเนี่ยได้รับอนุมัติจากหน่วยงานนะคะ แล้วก็ได้หน่วยงานที่เขาดูแลทั้งหลายนั่นเป็นประเภทที่ต้องฉีดนะคะ แล้วก็แบบเป็นวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่ามีบริษัทที่เป็นบริษัทหนึ่งในสองก็คือ Pfizer นะคะ ก็เขาก็ผลิตเป็นยาต้านนะคะ เป็นยาเม็ดที่ต้านโควิดนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีประเภทที่ต้องฉีดแล้วก็ให้ผ่านทางสายน้ำเกลืออีกด้วยนะคะ ขณะที่ยาแบบเม็ดที่ยังไม่มีการนำมาใช้งานนั้นนะมีข้อดีในด้านการแจกจ่ายให้แก่ประชาชน มันมีความสะดวกมากกว่าที่แบบต้องฉีดเข้าในสายน้ำเกลืออะไรแบบนี้นะคะ เนื่องจากสามารถที่จะรับยาจากร้านขายยาเพื่อที่จะนำไปรักษาเองได้ที่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในการอัปเดตนะคะ หนึ่งในข่าวสารของต่างประเทศที่อยากจะอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ กับเรื่องราวเกี่ยวกับ จะเป็นวัคซีนเออหรือว่าจะเป็นการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าการที่อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับยาต้านยารักษาโรคโควิดนะคะ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากวิวไทยนะคะ ข่าวต่างประเทศแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ติดตามรับฟังนะคะ หวังว่าวิดีโอหรือว่าหวังว่าพอดแคสต์นี้คงจะมีความรู้กันนะคะ อัปเดตข่าวสารในช่วงวันแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ